สวัสดีครับผม สวัสดี FC แฟนช่องมหาเฮงพาม่วน หลังเลขออก 395 ล่าง 43 เนาะของปู่บุญมีก็งวดนี้ก็เข้า 43 อีกเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะเอามื้อนี้เดินทางมาตามแนวทางให้รอติดตามไปพร้อมๆกัน ปู่จะให้ตัวไหนรอติดตามไปพร้อมๆกันครับ
เฝ้าบ่ไปไส
เอาสำหรับ
บอกแป๊บซี่แป๊บซี่ย่างนี้นะเนี่ย
งวดที่ผ่านมาเนาะ
อืม
ครับงวดที่ผ่านมา
ครับผม
เจ้านั่งปูมัน
เนาะ
อืม
งานจะผมจะ
งวด
แตกเติมอีกแล้วพี่น้อง
แตกตึมอีกแล้ว
43ล่างเต็มเต็ม
เออ
ไม่ต้องกลับนะครับผม ว่าโอ้
4334เนาะ
ครับผม
โอ้
มันกวาดข้อกันมากปู
มาแน่ล้านเปอร์เซ็นต์
ครับ
มาอีกทีพี่น้อง
ไม่ลีล้านเปอร์เซ็นต์
บ่ตัวเด้
เออ
อืม
ว่าล้านก็ล้านดูเด้
โอ้
ครับผม
ว่าแสนก็เป็นแสน
เออ
โอ้โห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 เขาอีหลีพี่น้อง
บ่แม่นธรรมดาเด้มันลง
เขาบ่นึ่งทึ่งเทือนแล้วบาดนี้
แตกสะแตกไส้
อ้าวทะเบียนรถปู่ก็ 4313
เออ รถใหม่ทะเบียน 43อีกต่างหากโอ
โอ้ โอ
ไป้กลับจักเม็ด
้
ครับผม
กลับขึ้นมาคือห้าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ครับผม
เอามืองวดนี้มาตามต่อแนวทางให้เด้อพี่น้องเด้องวดวันที่
วันนี้ก็มาตามต่อแนวทางเนาะ
ครับผม
1 มีนา
พร้อมแล้วติเอา
ค่ะปู
ครับผมเอากราบนมัสการครับ
ครับนมัสการครับปูครับผม
การลง
ครับผม
เจริญพรเจริญพร
อ้าว
มาวันนี้ก็
เป็นไงปู
ทั้งฟ้าครึ้มทั้งแดดออกฟ้า
เนาะ
จัก
ครึ้มฝนสิตกให้จังไดบุล่ะ
จังว่าจะเป็นจังได
ล่องหลังคาไหมปู
มาลองหลังคาใหม่เบิ่งมันได้มันหัวสิเอิ้นสร้างมา
เพราะว่า
อ่าอืม
แก้ไข
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆมันๆ
ยังบ่ฮู้ว่าบ่งไดสิหัว
ยังบ่ทันรู้จัก
สิ ให้สร้างมาเข้มมันบ่ปู
แต่งวดนี้สิลง
ตอนที่บุนั่งตอนเนี้ย
เอาแล้วเนี่ยผม
ให้
เราจะขึ้นไปทางนั้น
นั่งอะไรวัฒนะ มาเนี่ย
งวดนี้ลงให้หน่อยโตกว่าเก่าเพราะว่า
เอานั่น
เออ
เขาเจ้าว่าเป็นหวยสัญจรบ่
โอ้
โอ้ครับแม่นครับผม
บ่ตกเทียนพี่น้อง
หวยสัญจร
อืม
เออบ่ตก
ครับผม
ว่าฉันฝัน
หวยสัญจร
หวยสัญจรหวยสัญจรบ่
สงขลาครับผม
เช่
สงขลา
อืม
ครับวันงวดนี้ออกที่สงขลาครับ
อืม
โอ้ย
เอา
ลงไปไกลกัน
มา
โอ้
เข้าลงไปพุ่นแล้ว
แหล่ตาย
มาแน่ล้านเปอร์เซ็นต์
อืม
ห้องก็ไปไกลกัน
ไม่พลาด
เอาสูตร
ของแท้ต้องตาเสือ
โอ้
ครับผมโอ้นี่ละสูตรนี่ละสูตรบ่พลาดล้านเปอร์เซ็นต์
ครับผม
บ่พลาดล้านเปอร์เซ็นต์ล็อกเงินล้านเนาะ
พี่น้อง
อืม
ล็อกเงิน
ล็อกลานบ่พูด
รอล็อกเงินล้านมื้อวันที่1มีนาบ่บัด
ครับผม
วันที่1มีนาวันนี้ลงให้หน่อยตัวกว่าเก่า
ล็อกเส
ค่ะปู
โอ้
ลงให้หน่อยตัวกว่าเก่า
คัดมาให้พี่น้อง
คันลงหลายเขาเจ้าก็ว่าลงหลาย
อืม เนี่ย
ขันลงหน่อยเพิ่นก็ถามหาอีก
คันลงหน่อยก็คือมันครบคือบ่ครบหั่นว่า
เนี่ย
โอ้ยจักเป็นแนวใดดอก
อ
<laughs> จักสิเอาใจไผดีเนาะ
อืม
อ่า
ครับผม
ผู้เขามาใหม่ก็
อ่าเป็นอะไรปู
เบิ่งซะก่อนเด้อ
อ่า
อืมครับ
อย่าฟ้าวลูบต่ำโลดเด้อ
อ่า
เดี๋ยวสิถูกต่อแหลมเด้ เขามาใหม่พิจารณาเบิ่งซะก่อนล็อกเงินล้าน
อันนี้ล็อกเงินล้านบ่ปู ครับผม
ล็อกเงินล้านบน
บน
วิ่ง
วิ่ง
692
วิ่ง6
มี6มี 9มี 2
มี 9 มี2เงินมาปู
บางทีมันมานำกันก็ได้เด้
ปากข้ออำล่ำบ่ปูนั่นนี่
อ่า คือจังมาหันเนาะปูเนาะ
คือจังมาหันก็มานำกัน งวดก่อนก็มานำกันเบิดทั้งบนทั้งล่าง
อืม ครับผม เออ
อืม
เลขวิ่งเลขเด่น
ครับผม
ส่วนจับคู่ให้ก็มี289
จับคู่
อืมโอ้
อืม
289
289
อืม
มาแรกแค่ทางคนเลยเนาะ
แล้วก็
อืม
517
อืม
เอาสองคู่ตัวนี้ล่ะ
โอ้
โอ้
เด็ดเด็ดพี่น้องเอ้ย
ซุ่ม
อืม
งบหน่อยทุนหน่อยก็ได้
ครับอืม
รุ่นนำเขาเจ้าเนี่ย
อ่า
จับคู่ตัวไหนกับปู28
289
28 29
เอาสามตัวเลยเหรอ
สามตัว
อืม
3ตัวแล้วปู3ตัว
เลย
สามตัวละ
แล้วเพิ่ม
อืม
สองตัวให้ตัดเอาบ่ปู
แล้วก็สองตัวก็ให้ตัดเอา
โอ
อ่าให้ตัดเอาเพ้ราะหน่อยที่สุด
จัดเอา
1 5 1 5 1 7เนาะ
อืม ครับ
จับคู่ล่าง
ล่างเด่น6 5 5 6เด่น5
อ่า นี่แหละ
เด่น
6 เด่น5
พี่น้อง
6
อาจจะมาด้วยกัน
5กับ6
5กับ6บางที่มันก็สิขึ้นโต๊ะมานั่งนำกันรถ
อืม
อืม
บางที่มันก็ไปคนละโต๊ะ
อืม
ไปคนละเก้าอี้เนาะ
ล่างจะเป็น5กับ6จับคู่ปู
จับคู่ก็มี51 52
51 52
65 56นั่นล่ะ
65
โอ้
กลับเป็นหาเก่าอยู่เลยบ่ปู
กลับเป็น59
มันกลับบ่หรือบ่กลับ
บ่ต้องกลับมันละ
อืม
อืม
บ่ต้องกลับ
หมายเนี่ย 100%ครับพี่น้อง
มันเนี่ยมาแน่ล้านเปอร์เซ็นต์
อืม
บ่พลาดละ
มี 51 52 65
แล้วเอาสามคู่เท่านี้ล่ะมัน
โอ
โอ้
จังซื้
ครับผม
เอา
อง่าย
เอาครับแขนแขนงวดนี้ครับพี่ครับ
แขนเป็นแขนพี่น้อง
ขวัญใจคนงบ
นั่นน่ะมัน
อืม
หน่อยแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม
โอ้
เอาสามคู่เท่านี้ล่ะล็อกเงินล้าน
บ่ธรรมดาเลยพี่น้องวันนี้แขนเป็น
อืม
ของแท้ต้องตาเสียเด้อ
แขน
โอ
ตา
้
อืมครับผม
เสือ
อ่า
อืม ตาอื่นบ่แม่นบ่
<laughs>
ตาอื่นบ่แม่นของปลอม
ปู
เอ
<laughs>
ของออมของปลอมของปลอม
อ
แขนเป็นแขนพี่น้อง
อ่า อ
โอ้โหเลยืพี่น้อง
มอืม
อืม
จอหน่อย
ไล่ก็มีแต่
กระดาษไง
มหาเฮงผู้เดียว
อืมครับ
ก็เลยได้ส่งเข้าไปหาให้แต่มหาเฮงผู้เดียว
นี่ครับปู อ่า อืม
มันก็เลยสิว่าลำเอียงอีก
อืม
<laughs>
อืม
ไม่เป็นไรปู่อืม
อืม นะพี่น้อง นี่คือ
สามตัวนี้ไม่ตัดเลยเราจะพี่น้องเด้อปูเพิ่นว่า
อืม
ไปตัดเลนเอาหรือก็สิย่องสามตัวรถก็ได้อย่าจะฮ้องเด้อ
อืม ฮะ
อย่าห้องอย่าห้องดังเลยปู
อย่าฮ้องดัง
อื
โอ
ม
ค่
้อย่าร้องดัง
อยๆค่อยๆฮ้อง
อืม ของแท้ของแท้ของแท้พี่น้อง
สวนกระแสห้วยดัง
ตาเสือ
สู้สัญจรครับพี่น้อง
อ่า
โอ้มื้อนี้เอาเนื้อที่ไว้เพื่อบ่มีเลย
อ๋อ
เออ
เนื้อที่หลายมื้อนี้
เออ
เออผิดหวัง
ผิดหวังเลยเออ
อ่า
บอกเลยตัวปูว่าคันไฮไลท์ผม
อืม
เออ
คือจั่ง
ว่า
เออ
ลาวมื้อวันศุกร์เนาะ
อืม
อืม
บ่ได้ส่งไป
ค่ะ
ครับ
น่าไปเลยปู
ลาววันศุกร์ก็มี
อืม
มันมีสี่คู่
เขาเต็มๆได้ป่ะปู
อืม
ของปูขันร้อนๆมานี่ต่ำตึงรถปู
อืม อ่า
เออแม่น
มันมีสี่คู่มันมี390 อยู่
อืม
อืม
แต่มันออกก็390หั่นล่ะ
อืม โอ
เออ้
ป้าดบอกสามตัวแล้ว
โอ้
ตรงๆเลย
บอกปู
ตรงๆเลย
โอ
ปาโทษปาโทษ
โอ้ยมัน้ค่าเจ็บท้องอยู่ยังว่า
เออ <laughs> พอล้างสลากกินออก
นอน เออ
กันเลยคิด
สลากกิน
ห้
ออก
องไว้รวยเลย
เออ
ล้างสลากกินแบ่งออกเนาะมือนั่นกัน
อืม ตัวนี้ก็สิมีฝากคือเก่านั่นล่ะฝาก
โอ
อืม
เล่าบอกปู
เออ้ ว่าลาวให้
มืออื่นนี่เนาะ
มื้ออื่นนี่ล่ะ
อืม
อื
พี่น้อง FC ไปลุ้น
ฝาก
ม
ให้
ลาวกัน เดี๋ยวแอดจะเขียนให้
อืม
เอาน้ำมนต์ก่อนเอาน้ำมนต์ก่อน
โอ
อืมอืม
อืม
เอาตัวนี้ไป้สักวันพี่น้อง
มีน้ำมนต์
โอ
มีน้ำ
เ
้
มนต์
อาขันน้ำมนต์ก่อนพี่น้อง
ครับผม
ขัน
มีขัน
เอา
น้ำมนต์
น้ำมนต์
เดี๋ยว
เนาะ
เอาเขียนขันน้ำมนต์
ก่อนครับ
ส่อง
ก่อน
ไปเอานี่ก่อน
ข้างต่างประเทศจังรอที่หลัง
มาให้
ครับผมเอา
ล่อเหล้าปิดท้าย
อ่า
ครับผมอันนี้
เอาปิดท้าย
เอาไปแต่ละคือมีเท่านี้
อันนี้เรียกขันน้ำมันต์พี่น้อง
อืม
นี่
อืม
อืม
เอา
อ่า
เอามันไก่กดบ่เรียกบ่เห็น
ต่อไปขันน้ำมนต์
อืม
ครับ
ขันน้ำมนต์กับทีมก็ได้
ครับเอาอันนี้ไปก่อน
ขันน้ำมนต์นี่ของตามาของตามามื้อเช้า
โอ้เพิ่งมาเลยคะ
ครับผม
นี่เด้อ ของตามื้อวานนี่
โอ้
อันนี้สำหรับล็อกเงินล้านนะครับด้วย FC ครับผม
ต่องวดต่องวด
รับเงินล้าน
ต่องวดต่องวดมามื้อวานมื้อก่อนนี่ล่ะมื้อวาน
ไปเฮ็ดมาจะใส่ละปู
เฮ็ดอยู่นี่ล่ะเจิมรถตั่ว
โอ
อืม
เล้ขเจิมรถเลข
โอ้
รับโชครับลาภตัวนี้
เลขข้อ เลขข้อมัน386บ่เลข
อืม
ป้าโทษ
ครับ FC ครับ สำหรับล็อกเงินล้านเนาะครับเนาะ FC ครับผม
อ่า
เลขน้ำมนต์มันเลข
แค
อ่า
น้ำมนต์นำ
ปหน้าจอไว้เด้อครับด้วย FC ครับผม
อืม
เรียกขันน้ำมันต์บอกปู
เลขขันน้ำมนต์
อ่า
เรียกขันน้ำมันต์
อ่า ชัดเจนเลยพี่น้อง289 517บน
ครับ ครับผม
เนาะล่าง5152แล้วก็65
อืม
อืม
6556
ครับผม
อืม
ปู่บุญมีตราเสือ
ครับ
อืม
ถ้าตาอื่นของปลอม
อ่า
<laughs> ครับผม
<laughs>
อืม
มาแน่ 1,000,000%
ของแท้ต้องตาเสือ
ครับมาแน่ล้านเปอร์เซ็นต์ครับผม
ครับผม เอาขันน้ำมนต์มิตรได้นะปู
ขันน้ำมนต์นี่ก็ ลงไปเลยหกตัวซะก่อนเนาะ
โอ้
มีตัวไหนปู
ให้รางวัลที่หนึ่ง
ป้าโท
อืม
มี512
5
อืม
1
869
2 8 6 9
โอ้ มัน
โอ้
ลอยได้ขันก็คือมีประมาณทำนี่
มีซ้ำนั่น
จับกลุ่มบ่ปู
จับกลุ่ม
เอา
นั่นมีกลุ่ม512
อืม
ถ้าว่าเลขเกาะกลุ่ม
ตัวกลุ่ม
ครับ
เลขกอกลุ่มก็มี8
อืม
9 6
โอ
896บ่ปู
้
869หรือ866นี่ละ
อ่า อืม
เอา เป็นยังไงบ่นี่เมื่อยๆเขียนบ่ทันหมู่ได้ปู
8 899
อืม
เขียนซ่าก็หมู่
8 866ตีไปหลายมันก็หลายตัวเนาะ
อ่า
เลข6เนี่ยมัน
ตัวใดก่อปู มีตัวใดแน่ก่อ
<laughs>
มีเลข6ตัวมันก็มี 5 1 2 8 6 9
อืม
8 6
อืม
9
เขียนไว้6ตัวรถ
ครับหกตัว
อืม
ตอนนี้ตัดเครื่องตัดเครื่อง
อันนี้เป็นขันน้ำมนต์
ตัดครึ่ง
ตัดเครื่อง
มี 512กับ869
อืม
โอ้
869หรือ866 นี่ละ
อืม
512
อืม
ส่วน2ตัวให้เขาเจ้าจับเล่นเอาเด้อ
มันก็จะจับคู่บ่ปู
ครับ
ไปเอารางวัลที่หนึ่งรถรางวัลที่หนึ่ง
ครับ
อืม
จงไว้ปูจัก2ใบเนี่ยเด้อ
ฮะ
ไอ้ยา
เออ
ไปพ่อเอาเบิดรถ
ครับปูก็จะได้คือกันเราวะดิ
เออ
ปูก็อยากได้คือกันเอา 2ใบเท่านั้น
อืม
ครับ
เราพอได้เอาหลาย
อืม
สองตัวดิปูมีจักไหน
สองตัวมาลงให้
โอ้เอา
เอาสาม
ลงเล่นไปเอา
ทำนี่เลย
ตัวเลย
โอ
โอ้จับ
ซ้ำนั่นเลย้
สามตัวเลย
แค้นแค้นครับ FC ครับมือนี่
อื ม
เลขขันน้ำมนต์
สองตัวเลขขันน้ำมนต์
เออ อ่า
เพราะว่ามันหลอนมา
อื
ครับ
ค่ะ
มันหลอนมาคงที่ปังเหมือนเดิม
ม อืม
นี่ขันน้ำมนต์
อืม อ่า
มันหลอนมากก็คือจิ ปังปังเลย
อืม ขันน้ำมนต์ เห็นกันไหม เนาะ
เลขข้อมันเลขข้อรถ
อืม
นี่เลขจำ
ครับ
368
อืม
เลขข้อรถกับเลขขางมัน เลขขางมันก็512
อืม
อืม
มันกระตรงกับอันนี้เป็นขัน
อืม แต่อยู่ในนี้อยู่
ตรงกับน้ำมนต์
น้ำมนต์ของปูในขันน้ำมนต์นี่แหละ
ในนี้อยู่แล้วล่ะพี่น้อง
512นี่
แม่มันคือตัวเดียวกัน
โอ้
เลขข้อลงเลขข้อให้เพิ่นนะ
อ่ะ
368
368นี่ปู
เลขเจิมรถเด้อเลขน้ำมนต์
อืม
อื
368เลขข้อเลขกุญแจบ่มี
ม
ครับผม มีแต่เลขข้อ
เลขข้อ
เอา เรียกข้อรถพี่น้อง
เลขข้อรถ
โอ้เบิ่งทุกรายละเอียดเลยจ้ะนี่ปู
ครับ
เบิ่งฮอดล้อบ่แล้ว
<laughs>
ขอบ 17ยัง
ล้อมัน
เออ
ไงอยู่
ว่ามัน หน่วยงานตรวจสอบมาเองเลย
อืม เอาวัดเลยติ
ฮอดล้อมันเอาเบิดพุ่นแหล้ว
เอาวัด368
368 เลขคออดีตกลับให้ซื้อ
ล้อมันก็สิ ล้อมันก็สิ
อืม
น้ำมนต์มันก็สิ
866899นี่พี่น้อง
368
เอาฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง FC ครับผมเนาะขอให้เฮงๆปังๆครับ
อืม